โรงเรียนบ้านบากันจังหวัดกระบี่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บนเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบสาม ตารางวา ปัจจุบันโรงเรียนบ้านบากันจัดการศึกษา สาม ระดับ คือ ปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ภายใต้วิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนบ้านบากัน เป็นต้นแบบการจัดการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปีอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ด้วยวิธีบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของผู้อำนวยการสมาน สาครจิตรโรงเรียนบ้านบากัน จัดการเรียนการสอนตามรูปแบบการปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอน ด้วยวิธีจัดฐานการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ เป็นวิธีการบริหารจัดการห้องเรียน สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มุ่งพัฒนาด้านคุณภาพห้องเรียน ครู และนักเรียน โดยนำการเปลี่ยนแปลงสู่ห้องเรียนการออกแบบการจัดการเรียนรู้อิงมาตรฐาน การวิจัยในชั้นเรียน การใช้ ไอ ซี ที เพื่อการสอนและสนับสนุนการสอน การสร้างวินัยเชิงบวกการปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนระดับปฐมวัย ด้วยวิธีการบริหารแบบมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา โดยการระดมความคิด การคิดค้น และวิเคราะห์ปัญหาร่วมกัน ในลักษณะของการร่วมคิด ระหว่างโรงเรียนกับนักเรียน โรงเรียนกับผู้ปกครอง โรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนบ้านบากัน จัดการเรียนการสอนทั้งหมด สิบเก้า ฐานการเรียนรู้ นางสาวบุหงาเกตแท่น ครูประจำฐานการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวกัสมาดินแดง ครูประจำฐานการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นางพันนีรัตน์บำรุง ครูประจำฐานการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวนิรามัยชัยรัตน์ ครูประจำฐานการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นางรอยฮันโต๊ดำ ครูประจำฐานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวจุฑาภรณ์อุมาสะ ครูประจำฐานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นางสาวรัตนาจงรัก ครูประจำฐานการเรียนรู้สังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นางสาวจิตสุภาบุญถาวร ครูประจำฐานการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นางสาวสุพรทิพย์ไซทองคำ ครูประจำฐานการเรียนรู้การงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวกิติยาพิชัยฤกษ์ ครูประจำฐานการเรียนรู้การงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นายอิมรอนนายาว ครูประจำฐานการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นางสาวจิรพรชัยชิด ครูประจำฐานการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวจันทนาบุตรฤทธิ์ ครูประจำฐานการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นางวิไลลักษณ์ทองวิเชียร ครูประจำฐานการเรียนรู้ศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นายอนันต์ กสิรักษ์ ครูประจำฐานการเรียนรู้ อ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นางสุมาลีบุญชู ครูประจำฐานการเรียนรู้อิสลามศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย นางสาวภายิดะอ่าวลึกน้อย ครูประจำฐานการเรียนรู้ปฐมวัยชั้นปีที่ หนึ่ง นางวราพรโกมลพันธ์ ครูประจำฐานการเรียนรู้ปฐมวัยชั้นปีที่ สอง นางสาวบูรณาเกปัน ครูประจำฐานการเรียนรู้ปฐมวัยชั้นปีที่ สาม และงานธุรการโดย นางสาวปาลิดาหีมมินะ นอกจากการจัดการเรียนการสอนตามฐานการเรียนรู้ ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตรแล้วนั้น โรงเรียนบ้านบากันยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมและเน้นพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านโครงการต่างๆ อาทิเช่น โครงการบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกระบวนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นขั้นตอน พร้อมด้วยวิธีการและเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจน ซึ่งมีกระบวนการดำเนินงานสำคัญ ห้า ประการ คือ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมนักเรียน การป้องกันและแก้ปัญหา การส่งต่อ เพื่อให้นักเรียนได้รับการช่วยเหลือตรงตามสภาพปัญหา โครงการต้นกล้าคุณธรรม บ่มเพาะคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักวิถีอัลอิสลาม ประกอบด้วยกิจกรรมลานคุณธรรม กิจกรรมละหมาดประจำวัน และกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมของครูและนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธ โครงการพัฒนาบุคลิกภาพด้านการพูดและการสื่อสาร ส่งเสริมทักษะการสื่อสาร การใช้ภาษา พัฒนาบุคลิกภาพที่เหมาะสม และส่งเสริมความกล้าแสดงออกของนักเรียน โครงการค่ายฉลาดคิด ส่งเสริมทักษะการคิดขั้นสูง เช่น การคิดสร้างสรรค์ คิดแก้ปัญหา และคิดอย่างมีวิจารณญาณ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมการแข่งขันทักษะเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถในด้านวิชาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และส่งเสริมให้นักเรียนแสดงศักยภาพในระดับเครือข่าย ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ โครงการส่งเสริมสุขภาพและความสามารถด้านกีฬา โรงเรียนบ้านบากันได้ส่งเสริมให้นักกีฬาได้พัฒนาศักยภาพทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา จนนำไปสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬา และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้เล่นกีฬาและออกกำลังกาย รวมทั้งยังสร้างนักกีฬาไปแข่งขันในระดับจังหวัดและระดับเขต โครงการหลักสูตรท้องถิ่น บากันบาติก ส่งเสริมให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้และเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียน โดยมีวิทยากรในชุมชนมาให้ความรู้แก่นักเรียน แม้มิได้เป็นอาทิตย์บนฟากฟ้า ส่องแสงจ้าเปล่งปลั่งแผ่รังสี แม้มิได้เป็นจันทรายามราตรี มั่นความดีเด่นความรู้คู่ควรตน เธอเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ ลูกสามัญลูกเศรษฐีมียศถา ครูจะปั้นเธอให้เก่งเชิงวิชา เป็นคนดีมีคุณค่าของสังคม ร้อยกรองโดยผู้อำนวยการสมาน สาครจิตร